สวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะคะเปิ้ลจะพามาดูนะคะ ข้าวค่ะ ตรงนี้จะเป็นข้าวหอมมะลินะคะเป็นนาหว่านค่ะ เป็นข้าวหอมมะลิพัน105ค่ะ ปีนี้นะคะเปิ้ลได้หว่านยิปซั่มเป็นปีแรกค่ะ หลังจากที่มีการทำนามาค่ะ ก็คือผืนดินนี้ทำนามาไม่ต่ำกว่า 30 ปีแล้วนะคะ ก็คือไม่เคยหว่านยิปซัมเลยค่ะ แต่ปีนี้นะคะก็คือเปิ้ลได้หว่านยิปซัมแล้วค่ะ ข้าวพันธุ์หอมมะลินี่นะคะ ก็คือเป็นพัน105ซึ่ง อันนี้อายุประมาณ3 เดือนกว่าจะเข้า4 เดือนนะคะ ก็คือจากที่เปิ้ลสังเกตนะคะ ลำต้นของข้าวเนี่ยค่ะจะแข็งแรงมากค่ะ เปิ้ลหว่าน ยิปซั่มไปเนี่ยนะคะ ตอนครั้งแรกค่ะ ตอนเดือนมิถุนาค่ะ วันที่ 10 มิถุนายนนะคะ พอหว่านตอนนั้นนะคะ ฝนยังไม่ตกค่ะ ดินมันจะเป็นดิน แห้งๆค่ะ หว่านไปแล้ว หลังจากที่วันที่ 10 มิถุนาหว่านไปได้ประมาณ 2 วันค่ะ ก็ยังไม่ได้หว่านอีกค่ะ สาเหตุที่ยังไม่ได้หว่านยิปซัมอีกรอบ2นะคะ เพราะว่า มัน ฝนตกลงมาตลอดแล้วทุ่งนาตรงนี้นะคะ น้ำก็จะท่วมน้ำท่วมขังตลอดเลยค่ะหลังจากนั้นน้ำไม่เคยแห้งเลยค่ะ เปิ้ลก็เลยยังไม่ได้หว่านอีกค่ะ ก็คืออยากบอกว่าผลในการใช้ยิปซัมเนี่ยนะคะ มัน เป็นที่น่าพอใจมากค่ะลำต้นแข็งแรงค่ะ แล้วก็ปกตินี้นะคะ หอยเชอรี่ก็จะมากินค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะจะไม่ได้ใช้ยาฆ่า ปูหรือว่า ยาฆ่าหอยเลยค่ะ ก็คือจะปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ แต่ปีนี้สังเกตว่าพอเราใช้ยิปซัมลำต้นของเขามีความแข็งแรงมาก ก็เลยทำให้ หอยสันนิษฐานว่าหอยก็เลยไม่มากินค่ะ เพราะว่าลำต้นเขามีความแข็งแรง เดี๋ยวจะให้ เพื่อนๆดูนะคะว่า ข้าวในตรงนี้ค่ะ พื้นที่ประมาณเกือบ2 ไร่ตรงนี้ค่ะ ที่เปิ้ลหว่านทดลองหว่านยิปซัมนะคะ มันจะมีความแตกต่างกับตรงที่ไม่หว่านยังไงค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ อันนี้น้ำมันจะท่วมขังแบบนี้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าปีนี้ที่จังหวัดนครพนมฝนค่อนข้างที่จะดีมากค่ะ แล้วก็ฝนตกไม่เคยทิ้งช่วงเลยค่ะ น้ำตรงนี้นะคะขังข้าวตรงนี้นะคะ เป็นเวลา ก็ประมาณตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนา เดี๋ยวนี้ก็วันที่ 13 14 สิงหาค่ะ น้ำท่วมขังตลอดเลยค่ะ สังเกตไหมคะว่า ลำต้นของข้าวค่ะ จะมีความแข็งแรงมากเลยค่ะ ปกตินะคะ หอยเชอรี่ก็จะมากินข้าวของเราค่ะ แต่ว่าปีนี้ก็คือตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะ ไม่มีหอยเชอรี่มากินเลยค่ะ เห็นไหมคะว่า ลำต้นเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่ได้มีการทดลองไปค่ะ ถ้าปีนี้ได้ผลนะคะ ก็ เดี๋ยวจะ หว่าน ยิปซั่มทั้งหมดเลยค่ะ ตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะ ประมาณเกือบ2ไร่ค่ะ ที่มีการหว่านยิปซัมค่ะ เพราะว่ายิปซัมนี้นะคะ ก็จะมีพวก เป็นธาตุอาหารรองนะคะ ซึ่งปกติ เวลาทำนานะคะ ของเปิ้ลเนี่ยก็จะไม่เคย ไม่ก็จะใส่แต่เป็นปุ๋ยหลักค่ะ ก็จะเป็นปุ๋ย NPK ธรรมดานะคะ ก็เป็น แต่ปีนี้มีการเพิ่มยิปซัมลงไปค่ะ เราจะเห็นว่า ข้าวเราปีนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะงามมากลำต้นก็ แข็งแรงค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ รอติดตามนะคะ ว่าผลผลิตเนี่ย จะเป็นยังไงจะมีความแตกต่างกับ ปีที่เราไม่หว่านยิปซัมหรือไม่ค่ะ ปีนี้ข้าวค่อนข้างที่จะงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวพอผลผลิตออกมายังไงได้เยอะได้น้อยขนาดไหนนะคะ หลังจากที่เรามีการใช้ ยิปซัม แล้วก็ ปุ๋ยเคมีนี้เราก็ใช้ธรรมดานะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยNPK ธรรมดาค่ะ เดี๋ยวอีกพอข้าวออกรวงแล้วนะคะ ก็ เปิ้ลก็จะทำการหว่านยิปซัมอีกรอบนึงค่ะ แต่ว่ายังไงก็จะรอดูว่าน้ำมันจะ แห้งไหมคะ ช่วงนั้นก็คือช่วงที่ข้าวกำลังตั้งท้องค่ะ เปิ้ลก็ตั้งเป้าหมายว่าจะมา หว่านยิปซัมอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยววันยังไงก็จะมาอัปเดต ให้ เพื่อนๆฟังอีกนะคะว่า ข้าวน้ำหนักข้าวเป็นยังไงค่ะ พอหลังจากที่ปีนี้เราใช้ยิปซัมไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ไปก่อนนะคะ